เกินจุดโอ้ไม่เพราะเอาใหม่โอ้ใจดื้อรั้นเกินจุดไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน เอ้ยไหนไม่เพราะเอาใหม่โอ้ใจดื้อเราเขาจะเปิดเสียงเรามา
โทษนะครับ
โอ้ใจดื้อรั้นเกินจุดจุดเราก็ร้องต่อไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน
ส่งลิงก์ที่จะ
อย่างเงี้ย โอ้ยพี่กนิกาขอบคุณครับ
บัตรเข้าชมกลุ่มปิด
มันยากนะคุณ
จาก
มันยากมาก
บอกแล้วว่าลำสี่ก็สี่มีแค่สี่คนก็ลำสี่คน
แนนชุดลำขวัญ อืม
สีชมพูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โบนัสโบนัสอยู่กลางเลยนะ อยู่กลางเลยนะคันนี้ขนาดข้างผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายห้าเนี่ย ผู้หญิงสี่ เอาฟ้าไว้กลางเลย
ลำที่ไหน ลำที่ไหนอ่ะ
แล้วหน้าเวทีหน้าเวที มันหน้าเวที ใส่ใส่ชุดนี้ไม่ได้เหรอวะ
เออเปลี่ยนรู้ <coughs> โอ้ย โดนจะแม่สองใช่ป่ะ ผมมองผมว่าพี่แนน เป็นหวัดเนี่ยมันไอเนี่ยมันอากาศมันเป็นอย่างเงี้ย ก็ถึงบอกไงว่าตอนแรกอะมาแรกๆอะดีเลยแต่พอเล่นเล่นไปพอจะเจออากาศแบบนี้ไปโอ้โห
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับครับ
บอยจะแตะ
ฮะ
พี่บอเอาไปไหนแล้ววะ
โอ้ยเวลาลูกยังยังไม่ยังไม่หิวเท่าไหร่ มีมีซื้ออะไรมา
แนนชุดลำขวานะ
เนี่ย
ซื้ออะไรมา แต่ฉี่ก่อน มีดูไปดูไปเดินดูก่อนมีอะไรเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยโทรมาเดี๋ยวดูก่อน ใครฉากแรกมั้งวะ ฉากแรกมายังไม่ครบเลย
เขาเล่นกันยังไงวะกูลืมแล้วเนี่ย
ฉากแรกกล่าวยกทัพไงแล้วก็เดี๋ยวมาทางนู้นเลย
ก็ยกทัพอะไรอ่ะ
ไอ้ที่ยกทัพตามหาเนี่ยตัวที่ไอ้เมืองนู้นน่ะ
หัวหน้า
แล้วก็ถึงเกี้ยว
เราไม่ได้กล่าวใช่ปะ กล่าวเหรอ
ถึงมาเกี้ยว เออยังยัง
ก็คือเดี๋ยวเขาเขาเล่นออกเกี้ยวใช่ไหมพี่แล้วไอ้พวกนั้นมันไล่มาใช่ปะ
ไอ้เนี่ยเขากล่าวตามก่อนไอ้ทางไอ้ทางทางนู้นน่ะเมืองนู้นน่ะ
จำไม่ได้เลย จำไม่ได้แล้วอะ จริงๆนะเนี่ยจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
กล่าวตามแล้วเกี้ยวเกี้ยวเจอแล้วก็วิ่งกันนี่ก็ไล่กันละ จะมาเล่นทางนี้
ไม่ไม่มาถึงพ่อบ้านพ่อเฒ่าโยธินก่อนไหมเหรอ เล่นเล่นทางบ้านพ่อเฒ่าก่อนป่ะและและและตัวนี้ค่อยค่อยกล่าวหรือไง กูลืมไม่ใช่จำไม่ได้แล้ว ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ผมต้องเจอนาตยาก่อนเนี่ยกูกล่าวทีหลังเลยล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาต้องไล่มาบ้านพ่อเฒ่าโยธินก่อนหรือเปล่าไอ้สองตัวนั้นน่ะ
น่าจะ ถึงเลยมั้งพอไล่มาแล้วถึงเลยเปล่าถึงบ้านพี่ออสเลยป่ะพี่ออสแกออกเสื้อผ้าไหนอ่ะ
ใช่ป่ะ พี่เอ็น ถึงบ้าน ถึงก่อน
ไม่ต้องเล่นทางนี้ก่อนถึงจะแยกมา
ไล่ไล่มาถึงบ้านพ่อเฒ่าก่อนใช่ปะล่ะแล้วตอนนี้ค่อยกล่าว
ตกแล้วเหรอ
โอเค
โล โล เอ่อป้าป้าป้าคุณแหลมป้าแหลมมาดูมาดูสลิงหน่อยสลิงตก ตก สลิงไปขัดล้อไปขัดล้อด้านบน อ่าฝั่งฝั่งลุงเหลียวฝั่งปีพาด มามาดูสลิงที่ไปขัดขัดล้อใหม่ เดี๋ยวลงไม่ได้เดี๋ยวขึ้นลงไม่ได้ มาดูสลิงฝั่งฝั่งทางปีพาดหน่อยครับมาดูแป๊บหนึ่งสลิงขัดไปในในรอบ
ไม่มีนะพี่
อะไรนะ
ผ้า
อ้าว
ดีอ่ะ
หายไปไหนอีกอะ
ก็ที่เขาไม่รู้ใครยิ้มไปของใครแล้วก็ไม่มีแล้วเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเอ้ย ของไม่ได้ใช้เลยหายหมดเลย ไอตัว ผ้าคาดกูหายแก้ว อยู่ที่ใครนะ ไอโดเหรอ ใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่ามันมายิ้มมันไปใส่
อะไรวะ
โดป้าแก้วทำมาให้ใหม่แล้วอ่ะ
ของ เลยยืมไปก็ไม่ค่อยจะคืนกันนะ
เล่นเลยเดี๋ยวเล่นเลยแล้วก็จะว่า
เฮ้ยไอตัว
มามามา
ดูให้กูหน่อยดิ
คุยเลยว่า
ดูให้กูหน่อยถามให้หน่อยดิ
ไม่มีใครลองแล้วเขาเล่นกันแล้ว
ใช่ป่ะถามมันในของกูป่ะ
เออโอเค ออกเย็นรถติดทำไงอ่ะ มึงต้องถามเลยพี่วันนี้รถติดไหมไม่ไม่ไม่ต้องถามแล้วว่าแถบแถบนี้มึงรู้แล้ว
ไอ้ห่า มักง่าย
จะบอกว่า นู่นนี่นั่นไม่มีเขาแก้ตัวได้อย่างเงี้ยเขาก็มาหัวหน้าเขายังมาเลยออกมาตะวันเลย
ฮะ เพชรเพชร
เอ้ยพี่เกดพี่เกดพี่เกดเกดออกใครมั่งภาคแรกภาคสองอ่ะ อยู่ในภาคไหน เดี๋ยวมันต้องมันจะมาไม่ทันจะใช้เฉลี่ยคนออก ดู ดอกดินกินน้ำผ้าแรกเหรอ น้ำผ้าแรกต้องไอเนทเนทน้ำผ้าแรกป่ะ ใช่ป่ะกล่าวมาป่ะงั้นก็หนึ่งสอง
รีบอีกแล้ว
กล่าวเกี้ยวแล้วก็ไปเจอแล้วไปนู่นเลยไปโยธินเลย ใครว่าใครเหลือใครไม่น่ะมันมาไม่ครบเหลือเนี่ย ยกทัพมันยังมาไม่ถึงเลยพวกนั้นน่ะพวกทหารน่ะ แล้วก็เหลือมันเหลือกี่คนล่ะจะพาแรกจะได้รู้จะเฉลี่ย เออสี่คน นะร้องกออะไรนะถามนะ มันจะได้เฉลี่ยไปออกทหารด้วย จะเที่ยวนี่
รถติด
ใช่ป่ะพี่ เที่ยวใคร
ที่ว่าดอกดินเป็นทหารไงแล้วตอนหลังมันก็ปลดไง แรกไง
ไอบอลเกี้ยวเหรอไอบอลไอบอลในตัวเหรอไอป้าไอป้า ป้ายังไม่มาเลย ได้แล้วเนี่ยลำได้แล้ว แต่ว่านี่ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันไง
ถ้ามี
ได้พี่
กูไม่ได้ใส่เลยเนี่ย กูไม่ได้ใส่เลยยืมของกูไปยังไหนไหนวะ ยืมไปไม่คืนไม่ว่าหายอีกต่างหาก
ผมว่ามันอาจจะไม่ทันนะ standby ไว้ก่อนเพราะว่าไอบอลยังไม่มาไอ้ปาร์คยังไม่ถึงเลย แล้วมันออกได้ผ้าสองอ่ะมันจะทันอะไรอ่ะเออเที่ยวผ้าสองไปทันอะไรอ่ะถ้ามันยังไม่มาถ้าเขาเล่นกันแล้วเนี่ยไม่มาทำไงอ่ะ
เกี่ยวแล้วไปไงอ่ะ
เกี่ยวแล้วเดี๋ยวเขารัวล้อม
เกี้ยวเขารัวล้อม บอกเฮ้ย
ผู้หนีมา
ไอเทพท้าเทพทอง มึงปล่อยตัวลูกสาวกู
หนีมา ไม่ปล่อยปล่อยเราให้ผู้หญิงวางเอาไว้
บอกว่าอ้าวหมายความว่ายังไงเทพท้าเทพทองผู้หญิงแต่มาถามเดี๋ยวค่อยพูดกันตอนนี้คือช่วยเหลือกันก่อน ช่วยช่วยเหลือกันก่อนพาฉันออกไปจากที่นี่ เสร็จปุ๊บเขาจะสั่งทหารล้อมจับเรา
ใครพ่อเสด็จพ่อเป็นลูกพ่อเล่นพ่อเล่นเล่นมาหน่อยพ่อปุ๊บ
สู้ตีฝ่าวงล้อม
จับตัวเราสู้หนี
ตีฝ่าวงล้อม
พาผู้หญิงหนีมา
ฉุดไป
อะไรมึงนี่น้องไม่ต้องห่วงพี่จัดการเอง เองพอวิ่งหนีไปเขาพาไปเลยกูไม่ห่วงจริง
ไปปุ๊บไปเลย
จากไหนตัวตัวแกล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ดูดูได้ข้าวเพราะผมว่าไม่ทันหรอกกว่าจะเข้ามารถติดเยอะข้างนอกไง